คือผมนั่นแต่ก่อนผมกะไปเมืองนอก
ครับ
ไปหาเงินอยู่เมืองนอก ไปมาหลายปีแล้วครับ
ครับ
ได้มาทำมาหากิน เป็นหนี้เป็นสินแน่ล่ะครับ
ครับ
ในช่วงนี้เป็นหนี้ ธ.ก.ส.แน่หลายเติบเนาะครับเนาะ
<laughs> ครับ
ครับ ผมกะ
มาเล่นสายเล่
มาสายเล่ก่อน
ครับ
นี่มาสายเล่ผมซื้อ40,000 49,000นะครับตัวนี้
49,000นะครับพ่อแม่พี่น้อง
แต่มันก็ได้ลูกได้หลานมาแล้วลูกหนึ่งโตสองโต
ครับ ครับ
นั่นหลานมันเป็นสามโตสี่โตกับลูกน้อยเนี่ยครับ
โอ้
สี่โต
หากับแม่
หาก็แม่
เงิน 49,000
เงิน 49,000ครับผมเลี้ยงได้ห้าตัวผมบ่ทันผมบ่พอขายผมสิเลี้ยงเอาลูกมันว่าซั่น
เงิน 49,000 โอ
ช่ว้งนั้นแต่ขายก็ได้ราคาดีอยู่ช่วงนั้นเขาก็ให้ราคา5-6
ช่วง โอ้
หมื่นเนาะครับ
โอ้ แต่ว่าบ่ขาย
ก็ขาย ก็บ่ขาย
<laughs> ถึงว่าย่ำราคาแพงครับเพิ่น
ความราคาแพง
ครับ
นี่ครับงัวแม่นี่
โอ
ผม้ซื้อมาแม่ลูก
ครับ
86,000 ครับ
86,000ตอนนั้น
86,000นี่จอยๆนี่
<laughs> บัดนี้ป๋าคิดว่าป๋าสิขาดทุนบ่ป๋าเลี้ยงงัวแบบ
กาคันเลี้ยงไปเรื่อยๆสิบ่ขาดทุน
โอ้สิบ่ขาดทุน
เพราะว่าคันเลี้ยงนี่บ่ใจห่อนว่าสิขายน่ะนะ
อ๋อ
เอาลูกมันก่อน
เอาลูกมันก่อน
เอาลูกมันก่อนเลี้ยงใจเย็นๆแบบว่าเฮาซื้อมาแพงแล้ว
ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับวันนี้นะครับ ผมอยู่ที่อำเภอโนนคูนครับจังหวัดศรีสะเกษครับวันนี้พาพี่พาน้องนะครับ มาเยี่ยมมือใหม่นะครับเลี้ยงงัว2 ปีนะครับซื้อข้าวแต่งัวแพงครับแพงแบบสุดๆนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ แต่ว่าซุมื้อนี้นะครับราคางัวตกนะครับเพิ่นเลี้ยงจังไดแนวคิดเพิ่นจังไดแน่นะครับ แล้วก็เคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งนะครับงัวอยู่คอกนี่นะครับออกลูกมีแต่ตัวแม่ครับพ่อแม่พี่น้องครับออกมาหาตัวใดแต่ตัวแม่เบิดนะครับเดี๋ยวเฮาสิไปคุยนำพ่อตึงนำกันนะครับ ซึ่งเพิ่นเป็นเจ้าของคอกแห่งนี้ครับผม ไปกันเลยครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมาแล้วครับผม RT ไคโตซานนะครับ RT ไคโตซานดีจังไหนหัวคอกนี่ออกปีละลูกครับพ่อแม่พี่น้องครับเพราะว่าเพิ่นใส่ RT ไคโตซานนะครับนอกจากสีลูกดกแล้วนะครับงัวนะครับสุขภาพแข็งแรงดี RT ไคโตซานนี่เพิ่นสร้างพัฒนาโรคให้กับงัวนะครับพ่อแม่พี่น้องครับปกติขวดละ590 บาท ตอนนี้โปรโมชั่นอยู่ที่ 3 ขวด 900 บาท ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางทั่วประเทศครับสั่งซื้อนะครับ0843004156ครับบ่าวรุดศรีสะเกษการันตีครับพ่อแม่พี่น้องครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับมื้อนี้พาพี่พาน้องนะครับ มาเยี่ยม พ่อตึงครับพ่อแม่พี่น้องครับพ่อตึงนี่เพิ่นเป็นคนไปทำงานเมืองนอกครับ หลายปีกำลังกลับมานะครับ มากะคืออยากเลี้ยงงัวนะครับ อยากเลี้ยงงัว เดี๋ยวผม ให้พ่อตึงแนะนำตัวให้พี่ให้น้องรู้จักก่อนครับสวัสดีครับพ่อตึงครับแนะนำตัวให้พี่ให้น้อง
ครับผมสวัสดีครับ
ครับ
พ่อแม่พี่น้องที่เบิ่ง YouTube ของบ่าว บ่าวหยังวะ
นั่น
บ่าวหยังนอกกูบ่ฮู้
<laughs> บ่าวรุทธ สีเกดครับ
บ่าวรุทธ ศรีสะเกษเนาะครับเนาะ
ครับผม
คือผมนั่นแต่ก่อนผมกะไปเมืองนอก
ครับ
ไปหาเงินอยู่เมืองนอก ไปมาหลายปีแล้วครับ
ครับ
ได้มาทำมาหากิน เป็นหนี้เป็นสินแน่ล่ะครับ
ครับ
ในช่วงนี้เป็นหนี้ ธ.ก.ส. แน่หลายเติบเนาะครับเนาะก็อยากได้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายช่วงนั้นมันก็งัวราคามันชนิดที่ว่ามันแพงเหลือเกินเนาะครับเนาะช่วงนั้นเนาะ
<laughs> คือว่าโอ้ยงัวนี่คือราคาดีแฮงล่ะ
ราคาดีแฮงผมคิดว่าอยากเลี้ยง
ครับผม อยากเลี้ยง คิดว่าอยากเลี้ยง
อยากเลี้ยง
ครับ เป็นสาเหตุว่างัวมีราคาเฮาควรสิเลี้ยง
อยากเลี้ยง
ครับ
เอาลูกเอาเต้ามันหรือว่าขาย
ครับ
แม่มันได้กำไร ก็คือว่าจังซั่น
ก็คือบางสัน
ครับผม
ครับ ตอนนั้นเลยตัดสินใจซื้องัว
ตัดสินใจซื้องัวแม่แรกก็คือแม่เล่นี่แหละครับ
นี่ครับพ่อแม่พี่น้องครับ
ตัวนั้น
แม่เล่เพิ่นเด้อครับเด้อ
ต้องการงัวเล่หลาย
ครับ
ครับ ผมก็
มาเล่นสายเล่
มาสายเล่ก่อน
ครับ
นี่มาสายเล่ผมซื้อ 49,000 นะครับตัวนี้
49,000 นะครับพ่อแม่พี่น้อง
แต่มันก็ได้ลูกได้หลานมาแล้ว ลูกหนึ่งโต สองโต
ครับ
นั่นหลานมันเป็นสามโต สี่โตกับลูกน้อยเนี่ยครับ
โอ้
สี่โต
หากับแม่
หากับแม่
เงิน 49,000
เงิน 49,000 ครับผมเลี้ยงได้ห้าโต
เงิน
ผมบ่ทัน ผมบ่พอขาย ผมสิเลี้ยงเอาลูกมันว่า
โอ้
ช่วงนั้น แต่ขายก็ได้ราคาดีอยู่ช่วงนั้นเขาก็ให้ราคา
โอ้
5-6 หมื่นเนาะครับ
โอ้ แต่ว่าบ่ขาย
บ่ขาย
<laughs>
บัดนี้ผมก็ซื้อตัวใหม่มาต่ออีกเนาะครับเนาะ
ครับ
นี่ครับ คือแม่นี่ครับ
แม่นี่เด้อครับ เดี๋ยวพาเบิ่งงัวเพิ่น
มาทั้งพี่ครับ
ครับ เบิ่งงัวเพิ่นครับพ่อแม่พี่น้องครับ ซึ่งว่าย่ำราคาแพงครับเพิ่น
ราคาแพง
ครับ
นี่ครับงัวแม่นี่
โอ้
ผมซื้อมาแม่ลูก
ครับ
86,000 ครับ
86,000 ตอนนั้น
86,000 นี่จอยๆ นี่ ได้ลูกสองโตแล้วครับ
<laughs> โอ้
นั่นลูกมันก็คือเป็นแม่สาวแล้วครับ สมแล้วครับนั่น
ครับ นี่ลูกเด้อครับ
ครับ เด้อ ตัวแดงๆ นะครับ
ครับ
สมแล้วเรียบร้อยเนาะครับเนาะตัวแดงๆ
โอ้
บัดนี้น้องมันออกมานี่คือตัวนี้ครับ
ตัวนี้
ครับ ตัวนี้
แต่ว่าเพิ่นจ่ายลูกงามเนาะครับเนาะ
จ่ายลูกได้ไข่แน่อยู่
จ่ายลูกงามนะครับ
ซื้อมา
ได้ยินข่าวว่าได้แต่ตัวแม่เบิดเลย
ได้ตัวแม่หมดคอกครับ ออกมาตัวใดบ่มีเคยมีตัวผู้
โอ้ เฮ็ดจังได๋เคล็ดลับ เอาเคล็ดลับเฮ็ดจังได๋
เคล็ดลับบ่มีเลย ก็คือสมธรรมดา
สมธรรมดา
สมธรรมดา
ครับ แต่ว่ามันตั้งเป็นเอง
ตั้งเป็นเองเนาะครับ
ครับ โอ้
บ่มีงัวเถือก
ความโชคดีของเพิ่นนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ออกมาตัวใดก็ตัวแม่ตัวแม่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ บัดนี้ตัวใดที่ว่าประทับใจแฮงเป็นไฮไลท์ อุ้ยแม่นี่
ประทับเป็นไฮไลท์เนาะครับเนาะ
ไฮไลท์เลย
ที่มักอยากเลี้ยงไว้เอาแนวตั้งแต่ซื้อมาใหม่ๆ นี่
โอ้ นี่ครับ
คือแม่นี่ครับ นี่แม่แดงๆ นี่ครับ
แม่แดงๆ ซื้อมาเท่าไหร่ป๋าตอนนั้น
ซื้อมา 67,000 เนาะครับนี่
67,000
67,000
ซื้อมาโดนหรอบ่
ซื้อมาได้ปีกว่าๆ
ปีกว่าแล้ว
ปีกว่าๆ เกือบเข้า 2 ปีแล้วเนาะครับ
ครับ แต่ว่า
เพิ่นซื้อมาแต่น้อยๆ แต่ว่าราคาดีๆ พู้นล่ะครับ
โอ้โห
ราคาดีดแฮงงัวช่วงนั้น
น้อยๆ เพิ่นว่า
ซื้อมาเอาแนวมันว่าซั่น
โอ้ ซื้อมาเอาแนวนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ มักหม่องใดมันป๋าจังได๋เอาตัวนี้ 67,000 น้อยๆ ก็ซื้อนี่แหม
คือมักสีหนึ่งมักสี สีนี่มักหลาย ช่วงนั้นมักงัวแดง คนมักงัวแดง เล่นงัวแดงกันหลาย
ครับ
มักสีเพิ่น สีเพิ่นก็งามเนาะครับเนาะ
โอ้
สีนี่ได้ความด้วยว่าต่อสีแดงงาม
ครับ
กะเพิ่นกะคุ้นๆแน่
โอ้ก็เลย
อยากซื้อมาเอาแนวว่าซั่น
ซื้อมาเอาแนว67,000นะครับ
ตอนนี้เพิ่นมีท้องอยู่ครับนี่
โอ้ท้องจักเดือนเหรอครับป๋า
ท้อง มันท้องนี่ง่วนสิออก9 เดือนเนาะ
แม่นครับ
ท้องได้8 เดือนกว่า
8 เดือนกว่าสมหลอดหรือสมโต
สมหลอด
สมหลอดหูซื้อพอมันบ่ล่ะ
ว่าหลงเลยเด้อบัดนี้ ใบก็บ่ได้เอามาบัดนี้
<laughs> นี่ครับ
ซื้อพอนี่ผมสมประมาณ 1,800
อ๋อสม1,800 นะครับ8
สม 1,800พอเพิ่นก็เป็นงัวนอก
เดือน ครับเพิ่นว่าไก่สีคลอดแล้วครับพ่อแม่พี่น้องครับ
ก็สิคลอ ดเดือนหน้าวันที่9เดือนหน้า
เกษตรกรตัวจริงครับพ่อแม่พี่น้องครับซื้อมาตั้งแต่งัวแพงนะครับบ่ได้ขายพ่อโต
บ่ทันได้ขายซื้อมาเลี้ยงไว้เลยว่างัวแพงแล้วก็เลยบ่ว่าสิขายเลยบัด
ซื้อมาเลี้ยง ซื้อแล้วก็เลี้ยงนะครับพ่อ
ซื้อก็เลี้ยงอย่างเดียว
สุดยอด
เอาลูกอย่างเดียว
เอาลูกอย่างเดียวครับพ่อแม่
แม่นั่นได้ลูก3 ตัวแล้วครับนั่น
สามจนมีออกหลานเนาะ
จนออกหลานเนาะครับนั่นออกหลานนั่นออกหลานตัวขาวๆนั่น
นี่ครับพ่อแม่พี่น้องครับอีกจุดหนึ่งนะครับ ที
ขาวๆหน่อยๆออกหลานงัวเล่
่เพิ่นประสบความสำเร็จนะครับพ่อแม่พี่น้องครับเพิ่นว่า
ผมก็เลี้ยงตามธรรมชาติแบบว่าบ่มีสูตรมีอะไรเลี้ยงตามธรรมชาติกินหญ้ากินเฟือง
บท เอาหญ้าเฟืองเป็นหลัก
เอาหญ้าเฟืองกินตามธรรมชาติเฮาที่บ่ได้ลงทุนหลาย
ครับผม
หญ้าผมก็ปลูกไว้อยู่ประมาณ3 ไร่เนาะครับ
ปลูก3 ไร่
ปลูก3 ไร่เป็นหญ้าใน
ครับเป็นหญ้าไหนเนาะ
หญ้าในแล้วก็หญ้าแพงโกลา
โอ้แพงโกลากับปลูกคือกันในกับปลูกคือกันเป็นจังไหนจังไหนปลูกหญ้าคือตัดสินใจจังไหนสละที
ปลูกไว้ 3 ไร่ ปลูก เพราะว่างัวนี่มันกินหญ้าเนาะครับเนาะบ่อยากเลี้ยงบ่เลี้ยงตามแบบสมัยใหม่เลี้ยงตามธรรมชาติของมัน
ครับ
คันได้กินหญ้าอิ่มมันก็ ตัวใหญ่ตัวอ้วนดีเนาะครับ ก็เลยปลูกหญ้าเอา
ครับ
บ่เฮ็ดนา3 ไร่
สาระหน้าเลย
หน้าผมเนี่ยมีอยู่20 กว่าไร่อยู่
20 กว่าไร่
แต่เฮ็ดตาม แต่บ่ได้เฮ็ดหมด
ครับ
ไว้ปลูกหญ้า3 ไร่โดยเฉพาะ ก็หญ้าก็บ่ได้ไปหาไกล
ครับ
เอากินอยู่หน้านี่อยู่รอคอกนี่
<laughs> ง่ายๆเนาะ
ตัดมากให้กินเลยตัดมากให้กินเลย
ง่ายๆเลี้ยงง่ายๆ
ง่ายๆเรื่องง่ายๆครับ
บ่ได้ไปปล่อยทงปล่อยทาให้มันยาก
บ่ ได้ไปปล่อยทงปล่อยสาขาเฮ็ดเวียกอย่างอื่นได้อีกยามแล้งก็หด
ก็ยังเฮ็ดเวียกอย่างอื่นได้อีก
ใส่สปริงเกอร์หด
ครับ
แล้วก็ปล่อยตามธรรมชาติแล้วก็ เอายามแล้งเอาหญ้าให้กิน
ครับ
ธรรมชาติมันก็สิบ่อิ่มแห้งเนาะครับหน้าแล้งมันบ่มีหญ้า
ครับ บัดนี้ป๋าคิดว่าป๋าสิขาดทุนบ่ป๋าเลี้ยงงัวแบบ
กะคันเลี้ยงไปเรื่อยๆสิบ่ขาดทุน
โอ้สิบ่ขาดทุน
เพราะว่าคันเลี้ยงนี่บ่ใจฮ้อนว่าสิขายนั่นนะ
อ๋อ
เอาลูกมันก่อน
เอาลูกมันก่อน
เลี้ยงใจเย็นๆแบบว่าเฮาซื้อมาแพงแล้ว
ครับ
ตั้งแต่ก่อนก็บ่คิดว่ามันสิตกลงราคาตกลงขนาดนี้
ครับ
ก็เลย ตัดสินใจเลี้ยงเอาลูกมันอย่างเดียว
ครับผม
ครับ
บัดนี้ป๋าเริ่มต้นนี่มาจากปีละเลี้ยงงัว
2 ปีนี้
2 ปีนี่
2 ปีนี้
บัดนี้มันมาออกลูกน้ำเฮาจากตัวตอนนี้
ออกลูกนี่1 2 3 4ออก5 ตัวเหรอครับ
2 ปีได้ลูก5ตัว
ได้ลูก5 ตัวนี่ตัว6นี่
นี่ตัว6อยู่ในท้อง
ตัว 6ในท้อง
ครับ
ตัว7เนี่ยกำลังสม
ตัวนั้นก็กำลังสม
กำลังสมได้ประมาณ 6 มื้อ
6 มื้อโอ้อาทิตย์หนึ่งเนาะก็ลุ้นไปเบิ่งนะครับ2
อาทิตย์หนึ่ง
ปีนะครับได้ลูก6 โตวนะครับ5 ตัวก็6 ตัวก็สิออกเดือนหน้านะครับพ่อแม่พี่น้องครับ อันนี้คือ มือใหม่อีหลีนะครับซื้อยาม
แบบว่า
แกะกล่อง
แบบว่าซื้อบ่ได้ ซื้อบ่ได้คันมักซื้อเลยนะ
คันมักซื้อเลย
คันมักซื้อเลยแพงบ่แพงบ่ฮู้เรื่อง
โอ้
ก็เป็นมือใหม่
ก็เป็นมือใหม่เนาะแต่ว่า
มาฮอดมันก็ช่วงราคางัวลงนี่ก็คือขายบ่ได้เลย
โอ้
มันก็มีแต่สิขาดทุนหมดคู่โต
ครับ
มันก็เฮาก็ได้ลูกมันประมาณจักโตแล้ว 1 2 3 4 5 โตแล้วครับได้ลูกมัน
ครับ
5 โตแล้ว
เดี๋ยวมาออกลูกน้องเฮาหา
สำหรับแม่เล่นี่ลูกสาม
ครับ
ลูกของมันอีกนั่น
ได้ลูก
กินยานิดหน่อยน่ะ
อ๋อได้ลูกอีกตัวหนึ่ง
ได้ลูกอีก ลูกเพิ่นก็เฮี้ยงกันนิดหน่อยอยู่หั่นล่ะ
ครับ อันนี้คือ
เป็นแม่เล่เป็นขาวเนาะ
ครับ ตัวนี้คือมือใหม่นะครับ มือใหม่เพิ่นเลี้ยงนะครับ2 ปีนะครับซื้องัวตอนงัวแพงครับ
กินตามธรรมชาติ
แม่นี่นะครับซื้อมา80,000นะครับ ตอนนี้มีลูกสามนะครับ แม่นี่นะครับคิดว่าสิบ่ขาดทุนนะครับป๋าเพิ่นว่านะครับ
ขาดจังได๋ก็บ่ขาด
คันเลี้ยงไปเรื่อยๆเนาะ
มันหลายแฮงปาน
มันหลายไปเรื่อยๆเนาะป๋าเนาะ
ออกเร็ว
มันออกลูกเร็ว เคล็ดลับเฮ็ดจังได๋เฮาจังออกลูกเร็ว เป็นว่าเฮาให้กินเลี้ยงแบบ
เป็นเรื่องธรรมชาตินี่ล่ะ
เลี้ยงธรรมชาติอ๋อ คันว่าให้หัวอาหารหยังมันสิยากบ่
ให้หัวอาหารนี่เฮาสิลงทุนหลายเพราะว่าเฮาเลี้ยงแบบตามธรรมชาติให้หัวอาหารนี่มันสิลงทุนหลายแฮง
โอ้ โอ้
หัวอาหารสอบหนึ่งก็300กว่าเกือบ400 400กว่าอยู่
บัดนี้งัวหลายๆแบบนี้ก็กินคราวเดียวก็เบิด
ว้ายกินตัวละถ้วยนี่สิพอ15 มื้อบ่
<laughs> เพิ่มค่าใช้จ่ายเนาะป๋าเนาะ
เพิ่มค่าใช้จ่ายโดยใช้เหตุเฮาเลี้ยงเฮาปลูกหญ้าดีกว่า
โอ้
ปลูกหญ้ากินเฟืองตามธรรมชาติ
ครับ
เฮาบ่ได้มันมาอยู่ในจุดนี้แล้ว จุดราคางัวตกลงแล้ว
ครับ
ถ้าบ่เลี้ยงตามธรรมชาตินี่ ไปขุนงัวไปนี่งัวมีแต่ขาดทุน
คือว่าขาดทุนไปหนา
ขาดทุน เพราะว่าเฮาบ่ทันได้มีสูตรอีหยังนำเพิ่น
ครับ
บางฟาร์มเพิ่นเฮ็ดใหญ่ๆน่ะเพิ่นมีสูตร
โอ้
เพิ่นหมักนั่นหมักนี่ให้กิน
ครับ
เพิ่นมีสูตรนี่เฮาเลี้ยงตามปล่อยตามธรรมชาติหญ้าก็ตามธรรมชาติ
ครับ
เฮาก็ปลูกแน่แค่2-3 ไร่บ่ให้มันท้องส่วงโกนน่ะนะ
ครับผม
ยามแลงให้มันกินแต่มันกินบ่อิ่มก็เฮาก็ซอยมัน
ครับ
ตัวละถือว่าใหญ่ๆมันก็อิ่ม
ครับผม ก็คือ
อยู่ได้
คันเฮาเบิ่งว่าบ่อิ่มบ่หยังเฮาก็เกี่ยวหญ้ามาเพิ่ม
แม่น
หญ้าเฮาปลูกไว้นั่นล่ะ
แม่นแม่น
โอ้วิธีจัดการเพิ่นก็ง่ายครับพ่อแม่พี่น้องครับ
ม่านมาเนี่ยมันก็สิอ้วน
โอ้เป็นธรรมดาของวัวแม่ลูกอ่อน
ธรรมดาของมันเป็นลูกอ่อน
เพราะว่าเพิ่นให้นมเนาะ
เออก็ทำคนแม่ลูกอ่อนนั่นล่ะ
เพิ่น ครับ
ก็ยังจ่อย
ครับผม อันนี้คือ คอกนะครับของพ่อตึงครับพ่อมีพี่น้องครับนี่มือใหม่เฮ็ดคอก ใหม่ๆคือกันครับคอกเพิ่นนะครับคอกก็น้อยแล้วล่ะครับงัวหลายเนาะ
พ่อกันน้อยๆ ว่ามันแพร่หลายหรอก
ตะกี้ก็ว่าพอดีแล้วครับงัวแล้ว <laughs> ขยายอีกบ่ป๋า
ปีหน้าก็ถึง อันไปอีก หลังหนึ่ง
ขยายต่อมาทั้งไม่ออกบ่
ขยายต่อไปทางทิศตะวันออกพุ่นละ
โอ้
จาก
สองห้องพอดี
สองห้องสองห้องนี่เฮาสิแยกกันออกเป็นสี่ห้องเนาะ
แม่นครับ นี่ครับ
ขันงัวหลายๆเพิ่นว่าขันมัน ขันบ่ขันคอกมันก็ชนกัน
แม่น
บ่แม่นหยังดอก
ครับ
มันก็ชนกันโตมันแพ้มันก็ทรมาน
แม่นบ่ความจริงบ่เนี่ย โอ้ตัวนี้ความจริงบ่งัวหลายมันส้นกันป๋า
งัวหลายนี่ชนกันเด้
โอ้
แม่ลูกอ่อนมันก็หวงหญ้าแน่อันนี้แน่
ครับ
ผู้ลางคนเพิ่นเลี้ยงใส่กันเลยมันก็แม่นอยู่สูตรไผสูตรมันเนาะ
ก็แม่นอยู่ว่า แม่นครับ
นี่ก็คือว่ามัน
อาจจะเป็นพี่เป็นน้องกันมาตั้งแต่เริ่มต้นเนาะแต่ว่าของป๋านี่คือมันสามแม่สามแม่
แม่ นี่เฮาเอามาต่างแม่ต่างพ่อ
แม่นครับ ก็เลยบัดนี้ ป๋าเลี้ยง2,000นี่ระหว่างซาโลเล่กับงัว บามานี่ป๋าว่าตัวใดเลี้ยงง่ายเลี้ยงยาก
ซาโลเล่นี่ก็เลี้ยงง่ายปล่อยตามธรรมชาติก็ง่ายคือกันนั่นล่ะ
ครับ
ง่ายทั้งสอง
ง่ายทั้งสอง
แต่หากินเก่งน่ะคือซาโลเล่
ซาโลเล่กินหากินเก่งกว่า
หากินเก่งกว่า
ครับ
กินหญ้าก็คือข้วยนะ
โอ้กินหมูม่ามเลยกินแบบ
กินมุมม่ามกินบ่ได้เลือกคือข้วย
ครับ
คันเพิ่นสีแดงๆนี่เพิ่นจะกินไปปลายมัน
โอ
นะแต่คันเฮาเกี่ยวนี่กกก็กิน
้ โอ
คัน้เฮาเกี่ยว
ครับผม
ให้หาเพิ่นกินเองนี่กินบ่กุ้มปาก ตัวแดงเด้
<laughs> ครับผม
กินบ่กุ้มปาก บักซาโลเล่นี่ กินอิ่มเด้
โอ้
อิ่มท้องสวดมาคู่มือมันต่อสวงตึงมาคู่มือ
ครับผม
คันแดงนี่ เดี๋ยวมึงแต่เจ้าของ
เหลียวเบิ่งแต่เจ้าของยามได้เสียมาให้
ยามได้เสียวมาให้ แต่ก็เอามาให้อีหลียามแลง
<laughs>
ไปตัดให้เพิ่นยามแลง
เอามาเสริม
เอามาเสริมเพิ่นก็อิ่มพอดีนะ
ครับผมบัดนี้อนาคตข้างหน้าว่าป๋าว่างไว้จังไดกับการเลี้ยงงัวของป๋าปูพื้นไว้จังได
อนาคตข้างหน้าก็
ครับ
คือที่เลี้ยงไปเรื่อยๆนั่นล่ะถ้าพอขายเฮาก็ขายออกคันมีราคาเนาะเฮาก็ขายออกเอาไปลงทุนมัน
ครับ อืม ครับ
เอาซื้อหัวอาหารมันกินแน่คันมันอันนั้น
ครับ ครับ
คันมันหลายโตแห้งอีหลี
ครับขันยาบ่พอ
สิเลี้ยงไปเรื่อยๆคันมันมีราคาก็สิขายออกนํไปเรื่อยๆนั่นล่ะ
อ๋อขายไปเลยเลย
แต่ช่วงนี้ขายบ่ได้
ครับ
ขาดทุนนี่คือบ่ขาย
ขาดทุนนี่คือบ่ขายให้
บ่ขาย
อดเอาก่อน
อดเอาก่อน
อดเอาก่อนเป้าหมายจักตัวเฮาสิเลี้ยงไว้จักตัวเป้าหมาย20บ่
เฮาหาเงิน ประมาณจะ20นี่ล่ะ
20แม่
20แม่ไปเรื่อยๆเอาขายลูกขายเต่ามันขายแม่
ยี่ อ๋อ 20 แม่บัดนี้ออกลูกปีหน้าเฮาก็ขายลูก
มันขายลูกมัน
ขายลูกเป็นเรื่อยๆขายลูกต้น
ขายลูก คันแม่มันเฒ่าแห้งเฮาก็ขายออก
เฮาก็ขายออกเฮาก็เอาลูกมันไว้เอาลูกคัดลูกงามๆไว้
เอาตัวใหม่มาเป็นแม่บอก คัดลูกมันตัวงามมาเป็นแม่บอก
โอ้อนาคตบัดเฮ็ดยามเฒ่านี่เฮ็ดให้ไปไผเพื่อลูกเพื่อเต้าบ่
กะเพื่อลูกเพื่อเต้าผู้บ่มีการมีงานกลับมาแต่กรุงเทพกรุงไทยนะ
อ๋อเฮ็ดไว้ท่าเขานี่ล่ะ
เฮ็ดท่าเขาให้เขามาเบิ่งเอา
ครับเป็นสมบัติเนาะ
เป็นสมบัติ
เป็นสมบัติ
คือลูกคือเต้านี่สองคนเพิ่นมีการมีงานทำแล้ว
ครับ
ก็ผู้หนึงอยู่นำก็บ่มีการมีงานทำเพิ่นก็อยู่พอทำหนึงนั่นล่ะ
ครับ
ก็เบิ่งเอา
ครับ ตัวนี้ก็เพื่อเป็นทรัพย์สมบัติเป็นมรดกให้เพิ่น
ทรัพย์สมบัติมรดกให้เพิ่นพวกผู้ตกงาน
ครับผม
พวกเพิ่นมีงานแล้วก็คือสิบ่ให้เพิ่นดอก เพิ่นมีงานมีการทำเนาะมีเงินเดือนมีอันนี้เป็นข้าราชการแน่เป็นทำงานธุรกิจเจ้าของแน่
<laughs> ครับผม ครับ
ก็ให้เพิ่นหากิน
ให้เพิ่นดูแลเจ้าของ
ให้เพิ่นดูแลเจ้าของเพราะว่าเฮาดูแลเพิ่นมาจนได้เป็นรับราชการหรือว่าเป็น
เอา โอ้ก็เฮาก็สิเบิ่งเอาตัวนี้ล่ะพวกเพิ่นดูแลเจ้าของบ่ได้นี่ล่ะ
อันเฮาเฒ่ามาเฮาก็สิได้เพิ่งเพิ่นพุ่นล่ะ
แม่นครับแม่นครับ
<laughs> ผู้เพิ่นมีเงินเดือนเนาะ
แม่นครับเอาสุดท้ายครับผมเอาสุดท้ายแล้วนะครับฝาก
เฮาหาบ่ได้
พ่อแม่พี่น้องมือใหม่เข้ามาลงทุนนำกันพุ่นล่ะว่าอู้ซื้อมายามแพงๆเฮ็ดจังได๋บาดนี้ เอาให้กำลังใจกันเบิ่ง
ก็สุดท้ายแล้วเนาะครับเนาะ
ครับผม
ก็ฝาก หมู่เพื่อนๆหรือว่า พวกที่เลี้ยงงัว
ครับ
มาซื้อมาแพงๆแต่ก่อน
ครับผม
ซื้อมาแพงๆ แต่มันมีปัญหาคือว่าผู้ลางคนก็ขายขาดทุนน่ะนะ
ครับ
แต่ผมบ่อยากให้ขายในช่วงนี้
ครับ
เลี้ยงไปเรื่อยๆลูกมันก็ออกไปเรื่อยๆอย่าไปห่อนไปแสบมันตัวงัวควายนั่น
อืม ครับ
จะไปว่ากูสิขาดทุนกูสิขายเว้ย
ครับ
บ่ขายครับอย่าขาย
ครับ
ถ้าขายตอนมันมีราคามันต้องมีล่ะ
มันต้องมีล่ะเนาะ
แต่พวกเฮาเลี้ยงมาแต่กี้มันบ่มีราคาบัดนี้มันยังมีราคา
ครับ
มันก็บ่มีราคามาอีก
ครับ
มันช่วงนี้มัน งัวราคาตก
ครับให้อดเอาเลี้ยงเอาลูกมันก่อน
ให้อดเอาก่อน อดเอาเงินธ.ก.ส.นั่นก็จะท่านเฝ้าใส่ <laughs>
<laughs> อดเอาก่อน
ใส่แต่ดอกเพิ่นก็ได้
ใส่แต่ดอกเนาะ
คันผู้ใดมีหนี้ธ.ก.ส.
ครับ
ผมผู้หนึงก็มีอยู่หนี้ธ.ก.ส.ก็บ่หลายปานใดดอกอดเอาก่อน
อดเอาก่อน เพราะว่าเบิ่งจากของป๋านี่ก็ออกไปเรื่อยๆเนาะ
ออกไปเรื่อยๆ
ออกไปเรื่อยๆนะครับพ่อแม่พี่น้องครับขยายไปเรื่อยๆจาก3แม่นะครับ
แต่คำที่ขายใส่หนี้ธ.ก.ส.มันก็มีอยู่ดอกแต่มันหังจงไว้ซะก่อน
อ๋อจงไว้มันออกแม่ตอนนี้
จงไว้มันออกแม่แพร่ลูกหลายๆ
จักแม่ละป๋าจักแม่ใหญ่เฮา
แม่ใหญ่บ่มีอยู่1 2 3
4 5ครับผม
4แม่ 5แม่ล่ะนี่ตัวนี้กำลัง
5 แม่ ขัดสมปีหน้า5แม่ออกอีก5แม่กับบวกไปอีก5ตัวได้ปีหน้า
เดี๋ยวนี้สมอีกอยู่ยังอยู่มีท้องอยู่3ตัวได้ยัง
โอ้
มีเล่ตัวหนึ่งนั่นตัว
โอ้เล่นั่นก็สมอีกแล้ว
สมแล้วนั่น
อืม
สมแล้วติดแล้ว
ครับ ติดแล้วโอ้งัวเพิ่นแต่ว่าคอกนี่พิเศษอย่างหนึ่งนะครับ
พ่อก็กินหลายๆเนี่ยเลี้ยงงัวตามธรรมชาติ
ออกลูกแต่ตัวแม่
เลี้ยงงัวตามพื้นบ้านเฮา
ครับผม
บ่ได้เลี้ยง ว่าสิอันนี้ว่าสิซื้อมาเลี้ยงเล็กๆน้อยๆสิเอามาขายก็สิไปซื้อมาไปเรื่อยว่าสิมันแต่ราคามันบ่ถูก
ครับ โอ
ราคามันบ่ถูกต้องที่กาไว้
้ ที่ว่าสิได้กำไร
คิดว่าสิได้กำไร
ครับแต่ว่าก็ได้กำไรน้ำออกลูกนี่ล่ะเนาะ
ได้แล้วล่ะกำไรนั่นคันขายมันก็ได้กำไรมันได้น้ำออกลูก
ครับได้น้ำออกลูก
ได้น้ำลูกมัน
นะครับบัดนี้คันพ่อแม่พี่น้องเพิ่นเบิ่งคลิปแล้วเพิ่นอยากมาแบ่งว่านั่นมาหยังมาได้บ่ป๋าแบ่งบ่ตอนนี้
ก็แบ่งอยู่พวกงัวเล่งัวใดนี่สิแบ่งอยู่
อ๋อ
ราคามันก็บ่แพงปานใด
ครับคันมักนำกันเนาะ
มันพอซื้อได้ แม่น
คันมักนำกันผู้ใดอยากได้พันธุ์ดีๆครับออกลูกไวนะครับพ่อแม่พี่น้อง
คันมักนำกันงัวเล่งัวนี่มันแต่งัวเล่นี่มันออกลูกเร็ว มันสมเร็ว
อืม
ปีกว่าๆนี่มันสมได้บ่ถึง2 ปีได้ปีประมาณปี 2-3 เดือนนี่มันขึ้นแล้ว
ครับ มันขึ้นแล้ว
แม่นงัวเล่
ว่าเหลขยายพันธุ์เร็วเนาะ
ตัวน้อยๆก็มีท้องแล้ว
<laughs>
ประมาณปีกว่าๆนี่เพิ่นขึ้นแล้วเด้
ครับ
พร้อมสมแล้ว
พร้อมสมแล้ว
แม่น
อ่ะ
คันงัวจังซี่มันก็ประมาณ2 ปีเนาะ
ครับผม อันนี้งัวแบบนี้นะครับพ่อแม่พี่น้อง2 ปีนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ อันนี้คือ คอกพ่อตึงนะครับ จากการซื้องัวแพงนะครับ ตอนนี้ก็งัวราคาบ่แพงนะครับ แต่ว่าจุดมุ่งหมายของเพิ่นนะครับก็เลี้ยงเอาลูกไปเรื่อยๆนะครับบ่มีมื้อขาดทุนนะครับ เพิ่นว่าแฮ่งขยายไปเรื่อยครับพ่อแม่พี่น้อง2 ปีตอนนี้มีลูกห้าโตวครับพ่อแม่พี่น้องครับแล้วก็สิออกอีกนะครับโอ้
ลูกน้อยห้าตัวแล้ว
ครับสุดยอดอีหลีนะครับ เอาฝากที่อยู่นะป๋าคันพ่อแม่พี่น้องสนใจอยากมาเยี่ยมมายามมา
ครับ
เล่นน้ำ
คันพ่อแม่พี่น้องสนใจอยากมาเยี่ยมมายามอยากมาเล่นน้ำที่อยู่เนาะ
ครับ ครับ
เป็นเบอร์โทรศัพท์เนาะ
ครับ
092
ครับ
386
ครับ
โอ้384เนาะครับเนาะ
ครับ
6692
ครับพ่อตึง
พ่อตึงหรือว่าอบตตึง
พ่อตึง อบตตึงนะครับพ่อแม่พี่น้องคันมาบ่เห็นเอาบอกบ้านเนี่ยขายของอยู่ไส
เขาหูดี ขายของอยู่หน้าโรงเรียนบ้านหัวเรา
บ้านของเราตำบลบก
ครับบ้านหัวเราเด้อหมู่11ขายของเรียนบ้านหัวเราหมู่11
ครับ มาถามโหลดอยู่ร้านค้านั่นล่ะ
ครับ อยู่หน้าโรงเรียนอยู่ร้านค้าประจำ
เออ ถามหาพ่อตึงว่าสันสิมาเบิ่งว่าน้ำมาเล่นน้ำ
ครับมาเล่นน้ำกับมาเบิ่ง
เฮ็ดจังไดจังได๋แต่ตัวแม่แท้นะครับ มาเบิ่งนะครับพ่อแม่พี่น้อง
ก็บ่มีเคล็ดลับอีหยังเลยมัน
บ่มี <laughs>
ออกมาจังไดมันเป็นตัวแม่หมด เลี้ยงงัวนี่
เรียกว่าสุดยอดอีหลีครับพ่อแม่พี่น้อง
บ่เคยมีตัวผู้
<laughs> สุดยอดอีหลีนะครับพ่อแม่พี่น้องครับซื้อว่าแพงกับบ่ยานนะครับเพิ่นนี่นะครับเพราะว่าเพิ่นว่าบ่มีมือขาดทุนครับมื้อนี้ขอขอบคุณพ่อตึงครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ